Project Alpha รายการ Survival สุดมัน ที่ผู้เข้าแข่งขันทั้ง ยี่สิบเจ็ด คน ต้องฟาดฟันกันเพื่อโอกาสในการเดบิวต์เป็นศิลปินหน้าใหม่ในสังกัด GMMTV ด้วยกฎง่ายๆคือต้องอยู่รอด เป็นหนึ่งในสี่ Alpha ให้ได้จนจบรายการ ผ่าน Performance แต่ละสัปดาห์และการโหวตของคนทั้งประเทศ ผ่านไปแล้ว หก อี พี เราเหลือผู้เข้าแข่งขันเพียง สิบหก คนเท่านั้น โดย สี่ Alpha ยังคงเป็น ฟลุก เลโก้ นัท วิลเลียม ใน อี พี หก ที่ผ่านมา Alpha Arena ลุกเป็นไฟอีกครั้งเมื่อ สอง Alpha ฟลุก เลโก้ และ Best Beta ฮง เปิดฉากปะทะกันแบบฝุ่นตลบจนรุ่นพี่ GMMTV ถึงกับต้องยกนิ้วให้
ฉันมองหน้าเธอ ก็เปลอเขาจะเป็นฉันได้ไหม
พร้อมกับ special show สุด cute ที่น่ารักจนกรรมการเกือบลืมตัดสิน
กับเพลงซ้อมมีแฟน
เธอแค่อวดเธอทุกตอนนี้ฉันหยุดความคิดไม่ได้แล้ว
ผลการตัดสินในรอบ Challenge Alpha ถึงแม้ว่า Best Beta อย่างฮง จะทำโชว์ออกมาได้ดีมาก แต่ก็ไม่สามารถเอาฟลุกและเลโก้ลงจากบัลลังก์ Alpha ได้ นั่นหมายความว่า Alpha ยังคงเป็นฟลุก เลโก้ นัท วิลเลียม การเป็น Alpha ที่ว่ายากแล้ว แต่การรักษาบัลลังก์ Alpha ยากกว่า ใครจะอยู่ใครจะไป รู้พร้อมกันใน Project Alpha อี พี เจ็ด รอบ Survival Beta ในโจทย์เพลง โจะวันอาทิตย์นี้ สองทุ่มครึ่ง ติดตามข่าวสารของ Project Alpha ได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย
Sitting on the throne ชัยชนะ